สวัสดีค่ะนักเรียน เราได้เรียนการเคลื่อนที่มาหลายแบบแล้วนะคะ ทั้งการเคลื่อนที่แนวตรง และการเคลื่อนที่วิถีโค้ง ซึ่งก็ได้แก่การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์และการเคลื่อนที่วงกลม วันนี้เราจะเรียนการเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายค่ะ ตัวอย่างก็เช่น การแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกา หรือเด็กแกว่งชิงช้า การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ของวัตถุกลับไปกลับมาซ้ำรอยทางเดิม ผ่านตำแหน่งตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งตำแหน่งนั้นเรียกว่าตำแหน่งสมดุล โดยที่คาบและแอมพลิจูดมีค่าคงตัว เวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ครบ1รอบ เราเรียกว่าคาบ แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว T ใหญ่ มีหน่วยเป็นวินาที จำนวนรอบที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ใน1หน่วยเวลา เราเรียกว่าความถี่แทนด้วยตัว F เล็ก มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิร์ตซ์นะคะ โดยคาบและความถี่จะมีความสัมพันธ์กันก็คือ คาบจะเป็นส่วนกลับของความถี่ หรือความถี่เป็นส่วนกลับของคาบนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เราจะศึกษาว่าคาบการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่าย มีค่าขึ้นกับปริมาณใดบ้าง นอกจากนั้นจากค่าของการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนี้ เราจะสามารถหาค่า g คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้อย่างไร วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้นะคะ ได้แก่ ขาตั้ง ก้อนมวล เชือก ตลับเมตร นาฬิกาจับเวลา กระดาษกราฟ ไม้บรรทัดใส และกรรไกรค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ให้นักเรียนตัดเชือกตามความยาวที่นักเรียนต้องการ ปลายข้างหนึ่งของเชือกผูกกับก้อนมวล ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งผูกกับเสานะคะ จากนั้นให้พันเชือกรอบเสานี้ จนได้ความยาวที่นักเรียนต้องการ วัดความยาวเชือก บันทึกค่าที่อ่านได้ลงในตารางนะคะ จากนั้น จับก้อนมวลให้เชือกเอียงทำมุมน้อยๆแล้วปล่อย ต้องให้ก้อนมวลเคลื่อนที่กลับไปกลับมาบนระนาบเดียวไม่หมุนเป็นวงกลม จับเวลาในการเคลื่อนที่ครบ10รอบโดยใช้นาฬิกาจับเวลา บันทึกเวลาที่ใช้ และควรเริ่มจับเวลาเมื่อก้อนมวลเคลื่อนที่ไปแล้ว 2-3 รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ให้นักเรียนทำซ้ำแบบนี้อย่างน้อย3ครั้งก็คือดึงก้อนมวลให้เอียงทำมุมน้อยๆกับแนวดิ่งแล้วปล่อยแล้วจับเวลาในการเคลื่อนที่ครบ10รอบบันทึกค่าที่อ่านได้ตารางจากนั้นหาค่าเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ครบ10รอบนี้นำไปหาคาบต่อค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนเปลี่ยนความยาวเชือกโดยการคลายเชือกที่จุดหมุนออก ให้ความยาวค่าใหม่เนี่ย ต่างจากค่าเดิมประมาณ10เซนนะคะจากนั้นก็ดึงก้อนมวลออกมาทำมุมน้อยๆกับแนวดิ่งแล้วปล่อยให้เคลื่อนที่ จับเวลาในการเคลื่อนที่ครบ10รอบ ทำซ้ำอย่างนี้3ครั้งนะคะแล้วก็หาค่าเฉลี่ยของเวลาออกมาตอนนี้นักเรียนก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างความยาวเชือกกับคาบแล้วนักเรียนก็ลองพลอตกราฟระหว่างความยาวเชือกให้อยู่บนแกนนอนกับคาบของการเคลื่อนที่นี้ให้อยู่บนแกนตั้งเราดูนะคะว่าลักษณะกราฟที่ได้เป็นอย่างไร นอกจากนั้นครูอยากจะให้นักเรียนทำเพิ่มอีกนิดนึงก็คือให้นักเรียนเขียนกราฟระหว่างความยาวเชือกกับกำลังสองของคาบแล้วดูนะคะว่ากราฟที่ได้เหมือนหรือต่างจากกรณีแรกอย่างไรค่ะ จากนั้นให้นักเรียนวิเคราะห์และสรุปผลที่ได้จากกราฟทั้งสองนะคะ กราฟที่ได้มีลักษณะอย่างไร กราฟระหว่างความยาวเชือกกับคาบของการแกว่งนักเรียนจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นเส้นโค้ง ส่วนกราฟระหว่างความยาวเชือกกับกำลังสองของคาบของการแกว่งจะมีลักษณะเป็นเส้นตรง นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น สำหรับกราฟแรกซึ่งเป็นกราฟระหว่างความยาวเชือกกับคาบของการแกว่งนักเรียนจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นเส้นโค้ง ให้นักเรียนลากเส้นโค้งโดยใช้ไม้บรรทัดใสดัดให้โค้งงอไปตามจุดข้อมูลนะคะ ส่วนกราฟที่2ซึ่งเป็นกราฟระหว่างความยาวเชือกกับกำลังสองของคาบของการแกว่งนักเรียนจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นเส้นตรง ให้นักเรียนลากเส้นตรงที่ดีที่สุดสำหรับข้อมูลของนักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะ เมื่อพิจารณากราฟทั้งสองกราฟ กราฟระหว่างความยาวเชือกกับกำลังสองของคาบของการแกว่ง พบว่ามีลักษณะเป็นเส้นตรง นั่นก็คือคาบกำลังสองแปรผันตรงกับความยาว จะได้สมการความสัมพันธ์คือ t กำลังสองแปรผันตรงกับ L เมื่อ t คือคาบของการแกว่ง และ L คือความยาวเชือก ถ้าเราถอดรากของความสัมพันธ์นี้เราจะได้ว่า t แปรผันตรงกับ square root L นั่นเอง แสดงว่าคาบของการแกว่งมีค่าขึ้นกับรากที่2ของความยาวเชือก โดยแปรผันตรงต่อกัน นั่นก็คือถ้าเชือกยิ่งยาว ค่าของการแกว่งก็ยิ่งมาก จากกราฟทั้งสอง นักเรียนจะเห็นว่ากราฟความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปรใดๆ ซึ่งไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเส้นตรง ดังกราฟรูปซ้าย เราสามารถทำให้เป็นเส้นตรงได้ ดังกราฟรูปขวา โดยการเปลี่ยนตัวแปรให้เหมาะสมนั่นเอง ย้อนกลับมาพิจารณากราฟรูปขวา ซึ่งเป็นกราฟระหว่างความยาวเชือกกับกำลังสองของคาบของการแกว่ง ซึ่งมีลักษณะเป็นเส้นตรง นักเรียนลองคิดดูนะคะว่า ความชันของกราฟสัมพันธ์กับปริมาณใด นักเรียนคงได้เรียนมาแล้วว่า คาบการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายสัมพันธ์กับความยาวเชือกดังนี้ t เท่ากับ2 pi square root L ส่วน g เมื่อ t คือคาบ L คือความยาวลูกตุ้ม และ g คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก เมื่อเรายกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการ จะได้ว่า t กำลังสองเท่ากับ4 พายกำลังสองหารด้วย g คูณกับ L นั่นเอง จากความสัมพันธ์ข้างต้น นักเรียนตอบได้หรือยังคะว่า ความชันของกราฟสัมพันธ์กับปริมาณใด นักเรียนทราบมาแล้วว่า เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของสมการเส้นตรงได้ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ a เป็นความชันของกราฟ b เป็นจุดตัดแกนตั้ง x เป็นตัวแปรอิสระอยู่บนแกนนอน และ y เป็นตัวแปรตามอยู่บนแกนตั้ง ทีนี้มาพิจารณาสมการ t กำลังสองเท่ากับ4 พายกำลังสองส่วน g คูณกับ L นะคะ ในที่นี้ L คือความยาวลูกตุ้ม เป็นตัวแปรอิสระ และตัวแปรตามก็คือกำลังสองของคาบ t กำลังสองนั่นเอง เมื่อเราเทียบสมการนี้กับสมการเส้นตรง y เท่ากับ ax บวก b เราจะได้ว่า t กำลังสองก็คือ y และ L ก็คือ x นั่นเอง โดยมีความชัน a เท่ากับ4 พายกำลังสองส่วน g เราจึงสามารถหาค่า g ได้จาก 4 พายกำลังสองหารด้วยความชันของกราฟนั่นเอง นักเรียนลองเปรียบเทียบค่า g ที่ได้จากการทดลองนี้กับค่า g เท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองดูนะคะ ว่าค่า g ของนักเรียนมีค่าความคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ นักเรียนกลุ่มใดทำการทดลองได้ใกล้เคียงกับค่าดังกล่าวที่สุด คำถามทิ้งท้ายสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ คาบการแกว่งของก้อนมวลขึ้นกับมวลของก้อนมวลหรือไม่ คุณครูและนักเรียนช่วยกันอภิปรายนะคะ